สบายใจ เสร็จเรียบร้อยครับถังขยะ ขนาด 150 ลิตร มือหิ้ว หิ้วได้สบาย ไม่ได้ ไม่หลุด ไม่หลุดนะ อันนี้ห้อยกัน อันนี้ห้อยกันฝาถังขยะหัก ข้างล่างมีรูระบาย รูระบายน้ำ กันถังขยะมันเน่านะครับ